เอาอะไรมาเล่นไม่รู้
โอ้
งูฉกเอาแหละนะทำไมงูมันจะฉกพี่เดียอย่างเดียวเลยเอาถือดีๆเร็ว
ถือยังไง
ถือยังไงงูฉกตัวเองแล้วนั่นๆฉกหน้าแล้ว ถือให้มันดีๆหน่อยอะไรงูฉกเข้าไปหาตัวแล้ว เฮ้ย ถือให้ดีๆหน่อย ถือยังไงนะงูจะฉกหาตัวเองอย่างเดียวแล้ว อ้าวหัวไปทางหน้า อ้าวอ้าวอ้าว ตายแล้วถือให้ดีๆหน่อย อืมขยับได้มันงูของจริงมากเลยนะอุ้ยอุ้ย
มันน่ากลัวจัง
อุ้ย อุ้ย โอ้ยมันเหมือนงูจริงเลยนะ อืมขยับได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันน่ากลัวมาก
เออมันน่ากลัวมันเหมือนงูของจริงนะ มันขยับของมันไปเองนะเนี่ยแบบเราแค่ถือเฉยๆเนี่ย โอ้ยน่ากลัวเหมือนจริงโอ้ อืม อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยมันขยับเขยื้อนได้เหมือนของจริงเลย เออ